สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่สนาม อาลิอันส์ อารีน่า นะครับ ในศึก uefachampionsleague ครับ รอบรองชนะเลิศระหว่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดนะครับ นัดนี้นะครับบาเยิร์นมิวนิกผมว่านะน่าเสียดายเหมือนกันนะครับในในการที่เขาขึ้นนำไปแล้ว แต่ไม่สามารถที่จะรักษาสกอร์และให้มันได้เปรียบไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่เขาพวกเขานะครับจะไปเยือนเรอัลมาดริดที่ซานติอาโกเบอร์นาเบลส์นะครับ น่าเสียดาย ถามว่าน่าเสียดายมากไหมก็ มันก็พูดยากเหมือนกันครับ แต่โอกาสมันอยู่ในมือแล้ว ถามว่าวันนี้น่าเสียดายก็น่าเสียดายนั่นแหละครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับก็พูดถึงทางด้านของคิมมินแจ เซนเตอร์ของบาเยิร์นมิวนิกแม้แต่กระทั่งโทมัสทูเคิลนะครับผู้จัดการทีมของบาเยิร์นมิวนิกนัดนี้ก็พูดถึงคิมมินแจเหมือนกัน ผมขอพูดถึงคิมมินแจเลยก็ได้ครับ ในสองประตูนะครับที่เสียขึ้นมาของบาเยิร์นมิวนิกอ่ะ ผมมองว่าจริงๆแล้วอะครับเขาถามว่าเขามีส่วนหลักไหมในการเสียประตูผมว่ามันก็ คือถ้าจะโทษเขาคนเดียวอ่ะผมว่ามันก็โหดร้ายเกินไปสำหรับคิมมินแจนะ ผมว่าสิ่งสำคัญวันนี้ ถ้าแฟนๆของบาเยิร์นนะผมผมแค่รู้สึกว่า ลืมไปหรือเปล่าครับว่าวันนี้เจอกับทางด้านของเรอัลมาดริด เรอัลมาดริดเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าเขามีกองหน้าที่รวดเร็วอย่างเวนิซิอุสจูเนียร์นะครับแล้วก็โรดิโก เสริมเพิ่มเติมขึ้นมานั่นก็คือเอ่อ จูดเบลลิงแฮม และคนที่วางบอลแม่นๆออกบอลดีๆอย่างโทนี่โครสก็อยู่ในนั้นด้วย นี่คือเรอัลมาดริดครับ ผมผมแค่รู้สึกว่าคือคือถ้าจะโทษเขาคนเดียวผมว่ามันมันมันก็อาจจะไม่ได้มันมันโหดร้ายไปอะสำหรับผมนะผมรู้สึกมันโหดร้ายไป ไอ้จังหวะแรกอะครับที่เรอัลมาดริดเสียประตู เป็นโอกาสยิงครั้งแรกของเรอัลมาดริดด้วยนะครับ มันเป็นจังหวะที่อยู่ตรงกลางสนามแล้วทุ่มมานั่นแหละครับแล้วโทนี่โครสเนี่ยก็ได้บอลมา แล้วเป็นเวนิซิอุสจูเนียร์เนี่ยครับที่วิ่งลงมาจากจากแดนหน้าเนี่ยแหละครับลงมาเพื่อที่จะรับบอลตรงกลางสนาม ในระหว่างในระหว่างที่เวนิซิอุสจูเนียร์เนี่ยวิ่งลงมาเนี่ยตอนแรกคิมมินแจเนี่ยเขายังไม่ได้ตามลงมานะครับแต่สักพักนึงเนี่ยพอเห็นโทนี่โครสเนี่ยขยับ คิมมินแจจึงวิ่งขึ้นมาครับวิ่งตามเวนิซิอุสจูเนียร์ลงมา เพื่อที่จะดักตัดบอลนั่นแหละครับปรากฏว่า พื้นที่ตรงนั้นนะครับที่คิมมินแจวิ่งสวนขึ้นมามันหายไป ผมว่ามันมันมันคือการตัดสินใจครับ ถ้าจังหวะนี้โทนี่โครสให้ง่ายๆกับเวเนซิอุสครับให้ไปที่ตัวผมถามว่าจังหวะนี้คิมมินแจผมว่าถึงบอลก่อนแน่นอน เพราะเขา speed มาเพื่อที่จะแย่งบอลหรือตัดบอล หรือถ้าโทโทนี่โครสจ่ายดีเนี่ยมาถึงทางด้านของเวเนซิอุสได้ครับผมว่าคิมมินแจก็คงรวบเขา รวบก็คือตัดเกมหรืออาจจะเข้าหนักก็ได้ ได้หมดเลย แต่นี่มันคือเรอัลมาดริดครับ ผมพยายามดูอยู่นะว่าเวซินุสครับชี้อะไรไหม คือคือพอวินิซิอุสจูเนียร์ครับวิ่งลงมา โทนี่โครสก็ขยับขยับอยู่แป๊บหนึ่งนะหาช่องหาจังหวะอยู่นะครับ ปรากฏว่าตรงกลางครับไลเมอร์กับเอ่อกอเลสกาก็ยืนอยู่ด้วยนะ ยืนขวางอยู่นะ ถึงตัวเนี่ยจะไม่ได้เข้ามาชิดเข้ามา press เร็วเนี่ย ผมว่าคู่นี้ก็ต้องรับผิดชอบด้วยเหมือนกัน เพราะอะไรครับ เพราะว่าไม่ได้เข้ามาชิดเออทางด้านของโทนี่โครสเร็วขนาดนั้น ยืนคุมพื้นที่ไว้คิดว่าเอ่อโทนี่โครสเนี่ยจะค่อยๆขยับเข้ามาในแดนแล้วค่อยไล่ไล่ press ครับ ซึ่งผมว่าก็ไม่ได้ผิดอะไรนะสำสำหรับผมเลยนะ ผมว่าไม่ได้ผิดอะไรสำหรับคอเรสกากับเอ่อไลเมอร์ เพราะยังไม่ได้เข้ามาในแดนของบาเยิร์นมิวนิกที่ควรจะ press ครับ เพราะถ้าไป press เร็วขึ้นไปสูงเนี่ยเขาก็มีโอกาสออกบอลแล้วตำแหน่งของตัวเองก็อาจจะหลุดไป พูดได้เหมือนกันนะครับว่าทำไม นั่นแหละครับ พอทางด้านของคิมมินแจเนี่ยตัดสินใจที่จะวิ่งเข้าเพื่อมาเพื่อจะตัดตัดทางด้านของเกมจากวินิซิอุสเนี่ย คือคือคือลูกเนี้ยสิ่งที่ผมอยากพูดถึงนั่นก็คือความยอดเยี่ยมของเรอัลมาดริดครับ ผมถามว่าจะมีคู่ไหนบนโลกที่ทำได้แบบสองคนเนี้ย วิชรุตวิ่งลงมาครับ พอคิมมินแจวิ่งตามมาเขาวิ่งสวนไปเลย และโทนี่โครสครับ ให้บอลให้ได้ยังไง ไม่ได้ยกบอลด้วยนะ คือนึกออกนึกออกไหมครับ คือไม่ได้ยกบอลเพื่อข้ามทั้งคอเรสกาหรือเอ่อไรเมอร์ แต่เขาแทงทะลุช่องอะครับ ซึ่งเห็นได้ไงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน วิสัยทัศน์ vision ของโทนี่โครสดีมากๆครับ แล้วน้ำหนักที่เขาแทงทะลุช่องไปอ่ะก็ยอดเยี่ยมมากจริงๆ สิ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือนี่คือเรอัลมาดริดครับ คือให้โอกาสเขาไม่ได้หรอก แล้วก็การตัดสินใจในการเล่นแต่ละเอ่อผมว่าแต่ละ moment อ่ะหรือว่าแต่ละแต่ละครั้งของไม่ว่าจะเป็นแดนกลางแดนหลังเนี่ยมันมีความสำคัญทั้งหมด เสี้ยววินาทีชั่วขณะเดียว หายใจปั๊บเดียว เสียประตูเลยครับ และดูการจบสกอร์ของเวนิซิอุสครับ อะไรขนาดนั้นครับ นิ่งอะไรขนาดนั้นเลือกแปรส่วนตัวของเอ่อนอยเออร์เข้าไป นอยเออร์ตบพื้นทันทีนะครับ เพราะว่าทำไมคือแล้วถามว่าไดเออร์ไปไหนไดเออร์ก็ไปตามประกบทางด้านของจูดเบลลิงแฮมอยู่ครับ พยายามถ่างออกไปเพื่อไม่ให้เอ่อเรอัลมาดริดมีพื้นที่ในการจ่ายบอล ดังนั้นตรงกลางอ่ะผมว่าน่าจะเป็นหน้าที่ของทั้งไลเมอร์แล้วก็โกเรสกาก่อนที่จะมาถึงคิมมินแจ แต่ตัวเขาเนี่ยผมว่าเขาอ่านเกมอยู่แล้วก็เลือกที่จะไปตัดเกมของวินิซิอุสเหมือนกัน มันคือการตัดสินใจอะครับ คือคือมันเป็นชั่ววิจริงๆนะ สังเกตไหมพอว่าคิมมินแจวิ่งตามวินิซิอุสไปครับ ตามไปยังไม่ทันยังไม่ทันอะไรเลยครับ แทงทะลุมาแล้ว คิมมินแจเห็นแล้วนะครับ แต่วิ่งกลับมามันไม่ทันแล้ว เพราะว่าตัวเขาถลำมาแล้ว คิดว่าจะจ่ายที่ตัวไม่ใช่เลยครับ พื้นที่ตรงนั้นมันมีแล้วช่องมันมี ช่องมันมีครับ แล้วก็เสียประตูนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เป็นทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ที่พยายามทำเกมรุกเข้าใส่เรอัลมาดริด แต่ในกรอบเขตโทษแล้วก็หน้ากรอบเขตโทษของเรอัลมาดริดเต็มไปด้วยผู้เล่นของเรอัลมาดริดหมดเลยครับ เกมรับก็เหนียวแน่นเหมือนกันนะครับสกัดโอ้โหทุกสิ่งอย่างนะครับบาเยิร์นมิวนิกพยายามแล้ว พยายามทั้งใช้ลูกสั้นลูกยาวแล้วพยายามมาเร่งจังหวะเพื่อจะเอาประตูคืนแต่ก็ทำไม่ได้ จบครึ่งแรกเนี่ยเป็นเรอัลมาดริดนะครับที่นำบาเยิร์นมิวนิกอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจากนั่นแหละครับความยอดเยี่ยมของเวเนซุสแล้วก็โทนี่โคลสในช่วงของครึ่งแรก ครึ่งหลังมานะครับบาเยิร์นมิวนิกเปลี่ยนตัวทันทีนะครับเปลี่ยนเอากอเรสกาออกไปผมไม่รู้ว่าแกเจ็บหรือเปล่านะเพราะว่าคนที่ลงมาเล่นแทนก็คือเกเรโรนะครับ ทั้งคู่เล่นตำแหน่งเดียวกันนะครับเพราะว่าเกเรโรก็มาเล่นตรงกลางคู่กับทางของไลเมอร์นะครับก็เลยคิดว่าอาจจะมีอาการบาดเจ็บไปบ้างนะสำหรับทางด้านของกอเรสกาหรือไม่ก็อาจจะเป็นในเรื่องของใบเหลืองที่ติดตัวเขาอยู่อาจจะตัดเกมไม่ถนัดหรือบางทีมีจังหวะที่จะต้องฟาวอาจจะทำได้ไม่สะดวกนะครับก็เลยส่งเกเรโรลงมาเล่นแทน และครึ่งหลังนี่แหละครับเกมมันเปลี่ยนครับ บาเยิร์นมิวนิกนะครับผมว่าเร่งจังหวะได้ดีแล้วเร่งเครื่องได้ดี เกมเหมือนจะไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับเพราะว่าเรอัลมาดริดอะผมรู้สึกว่าเขาก็เชื่อมั่นในเกมรับของพวกเขาเหมือนกัน แต่คนที่ทำลายมันลงได้นั่นก็คือเรอรอยซาเน่ครับยอดเยี่ยมจริงๆลากบอลจากทางด้านขวาครับแต่ก็ต้องชมโจชัวคิมิชนะครับที่วิ่งดึงความสนใจของเมนดี้ไปก่อนนะครับพอดึงความสนใจไปแล้วครับซาเน่ครับมั่นใจมากลากตัดเข้าในปุ๊บแล้วยิงด้วยซ้ายเต็มๆครับ รูนินนะครับยืนอยู่ตรงนั้นก็จริงแต่ยิงแรงมาก แรงจริงนะขนาดเราดูเราดูแค่ถ่ายทอดครับเรายังรู้สึกเลยว่ามันแรงจริงนะไอ้ลูกยิงเต็มข้อของเลรอยซาเน่แล้วยิงยัดเสาแรกเลยสวยมากนะครับตีเสมอสำเร็จนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับโอ้โหแฟนๆบาเยิร์นได้เฮ สะใจเหมือนกันนะครับเล่นในบ้านด้วยนะครับแล้วยิงลูกนี้สนั่นจริงๆหลังจากนั้นนะครับบาเยิร์นมิวนิกมาได้ประตูที่สองจากจุดโทษนะผมว่าจังหวะนี้ ก็ต้องยอมรับนะว่าบาเยิร์นมิวนิกทำได้ดีเออทำได้ดีมากนะครับจากทางด้านของมูเซียล่า ฝั่งฝั่งซ้ายวันนี้มูเซียล่าครับจัดการวาสเกสแบ็คขวาที่ลงมาแทนคาวาฮาวได้ดี เรียกว่าพาทัวร์ด้วยความเร็วของเขามี แล้วเป็นจังหวะเนี้ยที่มูเซียล่าครับลากเข้าไป วาสเกสนะครับยื่นขามา ผมว่าแกยื่นมาตามตามสัญชาตญาณน่ะตัวเนี่ยถล่ำไปแล้ว คิดว่าเอ่อมูเซียล่าครับจะวิ่งไปแต่ไม่ครับ ยึกยักเสร็จแล้วหักเข้าใน ตัวเขาก็เลยยื่นขาไปนิดเดียว ยื่นไปแล้วเหมือนคิดได้ครับ รีบดึงกลับแต่ไม่ทันแล้วครับ เพราะว่าขาไปโดนไหมโดนครับ ถามว่าโดนสะกิดโดนไหมโดนแน่นอนนะครับ ก็กรรมการก็ชี้จุดโทษเรียบร้อยครับแฮร์รี่เคนก็ขึ้นมาสังหาร แล้วนิ่งมากครับ ลูกยิงของแฮร์รี่เคนผมว่าขนาดผมดูอยู่อะใจผมนะ ผมยังคิดว่าพุ่งไปแล้วเลยนะ เพราะอะไรครับ เพราะเดินเก้าเก้าเก้ามาแล้วพอจะยิงอ่ะแกแกจึกหนึ่งอะครับ ยึกหนึ่งลูนินก็ล้มตัวไป โอ้โห ลูนินก็รู้รู้ตัวเลยนะครับ พอล้มไปแล้วแฮร์รี่เคนยังไม่ได้ยิงเลยครับ ก็เรียบร้อยครับแฮร์รี่เคนก็ยิงสวนทางไป สองประตูต่อหนึ่งครับ เกม โอ้โห เกมของบาเยิร์นมิวนิกยิ่งดูดีขึ้น เกือบได้ลูกที่สาม สองครั้งเน้นๆอ่ะจากจังหวะโหม่งของไดเออร์ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วลูกยิงของแฮร์รี่เคนที่ไปติดรูดิเกอร์ ผมถามว่าไอ้สองจังหวะเนี้ยถ้าเปลี่ยนไปสักหนึ่งประตูเนี่ย เกมของบาเยิร์นมิวนิกผมว่าจะง่ายขึ้นกว่านี้และในการที่เอ่อทูเคิลจะเปลี่ยนตัวลงมา ผมว่าก็อาจจะอาจจะอาจจะตัดสินใจได้ดีกว่านี้ในการที่จะอาจจะซื้อเกมรับให้กับบาเยิร์นมิวนิกที่เอาผลต่างสองประตูไว้ก่อนนะครับ แต่ทูเคิลก็ไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับ ทูเคิลก็ยังใช้ระบบเดิมของตัวเองนะครับ จนกระทั่ง คือผมก็คิดเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่เปลี่ยนเอาเอ่ออุปาเมกาโนลงมานะครับ เซนเตอร์อีกคนหนึ่งลงมายืนเป็นหลังสามก็ได้ เพื่อที่จะซื้อสกอร์สองประตูต่อหนึ่งแต่ผมก็แค่รู้สึก ผมรู้สึกว่าทูเคิลอาจจะไม่ได้พอใจในในผลสกอร์ สองหนึ่ง หรือเปล่านะครับ ที่นำอยู่แค่ประตูเดียว อาจจะรู้สึกว่าวันที่ไปเล่นที่เอ่อซานดิเอโกเบอร์นาบิลส์ครับ อาจจะไม่พอ อันนี้ผมคิดเอาเองนะ ผมคิดเอาเองนะ เพราะว่าเปลี่ยนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกานาบี้ลงมาก็เพื่อที่จะเล่นเกมรุกอะครับ ผมก็แค่รู้สึกว่าหรือหรือ สองหนึ่ง ของทูเคิลเนี่ยอาจจะไม่พอ เขารู้สึกว่าอาจจะไม่พออาจจะไปเล่นด้วยความกดดันก็ได้ถ้านำแค่ประตูเดียว หรือเปล่านะครับ เพราะว่าไม่ได้ส่งเซนเตอร์อย่างโอปาเมกาโนลงมาเพื่อที่จะแบบเล่นรัดกุมแล้วก็เอาชัยชนะครับ สองประตูต่อหนึ่งก็เพียงพอแล้วสำหรับวันนี้ หรือเปล่าอันอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ในเรื่องของรายละเอียดในในในความคิดของทูเคิลแต่ผมรู้สึกแบบนั้นนะครับ ส่วนนะครับก็นั่นแหละครับทำให้เอ่อบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยยังคงเดินเกมแล้วมันมีช่องอะครับ ยิ่งนานเข้าอะครับเรอัลมาดริดก็เปลี่ยนตัวนะครับ เปลี่ยนเอาทางด้านของลูก้าโมดิกลงมาแล้วก็เอาโทนี่โครสออกไป ผมรู้สึกโทนี่โครสแกยังอยากเล่นอยู่นะ ยังมีรู้สึกว่ามีความหงุดหงิดมีอารมณ์อยู่ แต่วันนี้จูดเบลลิงแฮมอะดูดูเงียบจริงๆ แล้วก็เปลี่ยนเอาเบรฮิมเดอาสลงมาแทนเขานะครับ แล้วก็เปลี่ยนเอานาโชออกไปนะ ส่งคาวาวิงกาลงมา ผมว่าเกมของเรอัลมาดริดก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเท่าไหร่มากนะครับ ก็เปลี่ยนเอามูดิชลงมาเป็นคนออกบอลแทนเอ่อโทนี่โครส ก็ออกบอลแล้วก็เริ่มทำได้ดี ผมรู้สึกว่ายิ่งเวลาผ่านไปครับบรรดาผู้เล่นของบาเยิร์นมิวนิกก็พละกำลังมันเริ่มถดถอยลงไปเหมือนกัน สุดท้ายก็มาโดนลูกจุดโทษเหมือนกันนะครับ จากจังหวะที่โรดิโก้เนี่ยพลิก พลิกหลอกทางด้านของคิมมินแจอีกแล้วนะครับ แล้วก็ถูกคิมมินแจเนี่ยรวบเข้าไป ไม่โดนบอลเลยนะครับ ทั้งเหนียวทั้งขาเนี่ยขวางไว้ ก็น่าเสียดายครับ จังหวะนี้ก็ยังไงก็เป็นจุดโทษนะครับ สุดท้ายก็เป็นวินิซิอุสนะครับที่ยิงเข้าไป ยิงก็ยิงดีนะครับ หลอกยิงแล้วก็ยิงเข้าไปตรงกลางประตูนั่นแหละครับตีเสมอสำเร็จนะครับ สองประตูต่อสอง หลังจากนั้นเรอัลมาดริดเออขอไปครับบาเยิร์นมิวนิกพยายามที่จะเร่งเครื่องเหมือนกันนะ เพราะเขารู้ดีว่าต้องการประตู แต่สุดท้ายมันทำไม่ได้นะครับ ก็จบเกมลงไปนะครับ เสมอกันไป สอง ประตูต่อสองนะครับ ก็ต้องไปวัดกันในนัดต่อไปนะ ที่จะไปเล่นที่ซานดิเอโกเบอร์นาบิวส์นะครับ ว่าบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยจะทำผลงานได้ดีแค่ไหน กลับมาสู่ลูกที่สองนะครับ ที่บาเยิร์นมิวนิกเสียประตูโดยคิมมินแจอีกแล้ว ผมว่าวันนี้แหละมันมันลูกนี้ที่เสียไปเพราะเขาอีกเนี่ย มันเลยทำให้มีกระแสโอ้โหไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิพากษ์วิจารณ์โดยนำโดยใครครับโทมัสทูเคิลครับ เป็นคนเปิดศึกเลยนะครับ วิจารณ์เอ่อคิมมินแจก่อนเลย ผมแค่รู้สึกว่ามัน คือคืออย่างที่ผมบอกไปครับบาเยิร์นมิวนิกวันนี้เจอใครครับ เจอเรอัลมาดริดครับ คุณเจอเรอัลมาดริดนะครับ สิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือเรอัลมาดริดมีแต่นักเตะที่ทั้งเร็วทั้งแกร่งทั้งโอ้โหความคล่องตัวสุดยอดอยู่แล้ว การที่คิมมินแจจะไปเจอลูกนั้นแล้วโดนเขาโยกหลอกในช่วงท้ายของของเกมแล้วครับ ผมว่าพละกำลังอ่ะมันไม่ได้เหมือนในช่วงของแรกๆของเกมอยู่แล้ว ไอ้จังหวะที่โยกนิดเดียวอ่ะ ผมเชื่อว่าใครๆหลายๆคนที่ได้เล่นได้เล่นบอลหรือเล่นฟุตบอลกับเพื่อนหรืออะไรก็ตาม เราจะรู้ดีครับเวลาที่เราหมดแล้วหมดแรงวิ่งแล้วอ่ะ ไอ้จังหวะยึกนิดเดียวอ่ะที่เราโดนหลอกกันมา ผมเชื่อว่าทุกคนเคยโดนหลอกอยู่แล้วครับ โดนโยกหลอกแล้วแบบไปอีกทางนึงอ่ะ มันไม่ทันจริงๆนะ ให้ตายยังไงก็ไม่ทัน ผมพูดเลยยังไงก็ไม่ทันจริงๆ แล้วมันเป็นช่วงท้ายของเกมแล้วอ่ะ ผมก็แค่รู้สึกว่า ถ้าทูเคิลจะออกมาตำหนิคิมมินแจ เขาก็ต้องรู้สึกแล้วว่าคิมมินแจวันนี้เล่นได้ไม่ดี และมานั่งสำรองอ่ะก็มีคนที่พร้อมจะเปลี่ยนเขาออกไปด้วย แต่ทูเคิลก็ไม่ได้ทำแบบนั้นครับ แต่เลือกที่จะมาวิจารณ์คิมมินแจหลังจากที่จบเกมไปแล้ว ผมรู้สึกว่ามัน มันโหดร้ายอ่ะ มันโหดร้ายกับตัวของคิมมินแจด้วย ผมถามว่าการวิจารณ์แบบนี้มันทำให้ฟอร์มการเล่นอ่ะนัดต่อไปหรือนัดอื่นๆที่เหลือในปีนี้ของบาเยิร์นมิวนิกอ่ะจะดีขึ้นไหม ผมว่าไม่ได้ดีขึ้นหรอก จริงๆนะ คือถ้าพูดถึงนะครับ คือคือสิ่งที่ทูเคิลพูดก็คือเขาเขาเขาเข้าบอลหนักเกินไป มันเลยกลายเป็นจุดโทษ ผมถามว่าเราต้องทำยังไง ผมไม่รู้หรอกว่า คือแล้วก็บอกว่ามีไดเออร์รอซ้อนอยู่ ผมถามว่าจังหวะที่คิมมินแจพยายามที่จะเพ่งสมาธิไปที่โอโรดิโก้ครับ และฟลูฟุตบอลเนี่ย ผมถามว่าจะมานั่งหันมองซ้ายมองหลังไหมว่ามีใครอยู่ข้างหลังเราไหม ผมว่าไม่มีหรอก นะ แล้วก็ไอ้จังหวะที่เขาต้องทำแบบนั้นนะผมรู้สึกว่าเขาก็เป็นเซนเตอร์คนหนึ่งครับ ถ้าหลุดเข้าไปแล้ว แล้วมันไม่มีไดเออร์อยู่ข้างหลังเขา เขาไม่รู้หรอก เขาไม่ได้หันมามองข้างหลังนี่ครับ ถามว่าแล้วคิมมินจาพลาดไหมผมว่าก็พลาด คือตัวเขารู้อยู่แล้ว ผมว่าตัวเขาก็รู้อยู่แล้วนะครับ นักเตะเพื่อนร่วมทีมทุกคนก็ก็เข้าใจ ผมว่าเข้าใจหมดทุกคนแหละว่าไอ้จังหวะแบบเนี้ยยิ่งคนเล่นเป็นเซนเตอร์ด้วยกันอย่างไดเออร์หรือแม้กระทั่งเดลิกก็ตามที่ไม่ได้ลงสนามวันนี้หรืออุปาเมกาโน่ก็ตาม ผมว่าหลายๆคนเข้าใจครับไอ้จังหวะแบบเนี้ยที่มันเกิดขึ้นในเกมอะ คือตำหนิตำหนิได้นะครับ แต่ว่าไปตำหนิส่วนตัวก็ได้นะครับสำหรับโทมัสทูเคิลนะ ส่วนแฟนบอลต่างๆนะก็ผมว่าเต็มที่ก็วิพากษ์วิจารณ์ไปตามที่ แต่ละคนรู้สึกอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวผมว่าเต็มที่ได้เลยนะครับ แต่ผมแค่อยากให้เห็นใจคิมมินแจด้วยนะครับเขาก็เต็มที่แล้ว จริงๆนะ คือฟุตบอลมันเกมมันเป็นอย่างนี้ครับเก้าสิบนาทีครับสมาธิกับเกมมันก็ระดับหนึ่งแล้วนะสภาพร่างกายมันก็อีกระดับหนึ่งเหมือนกัน ผมถึงยกตัวอย่างว่าเวลาที่เราไปเล่นบอลกับเพื่อนนัดเพื่อนไปฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ครับ ว่าไอตอนที่เราไม่มีแรงวิ่งแล้วเพื่อนก็บอกเออลงลงมาเล่นเถอะลงมาให้คนมันครบ ทีมคนไม่ครบ นั่นแหละครับ บางทีเราก็รู้นะครับว่าเพื่อนจะพลิกหนีไปโอ้โหจะวิ่งตามมันก็ไม่ไหวแล้วมันโอ้โหร่างกายมันหนักมันแน่นไปหมดเพราะว่ามันเหนื่อยมากๆครับ นี่คือเหตุผลที่ผมรู้สึกว่าการตำหนิคิมมินแจมันมันผมว่านะมันมันมันโหดร้ายกับตัวเขาไปด้วยแล้วผมว่ามันก็ไม่ได้เกิดผลดีกับบาเยิร์นมิวนิกในนัดต่อไปนะถ้าเขาได้ลงนะหรือไม่ได้ลงผมว่าก็ไม่รู้เหมือนกันสำหรับนัดต่อไปที่จะไปพบกับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกเออขออภัยครับพบกับเรอัลมาดริดที่ซานติอาโกเบอร์นาบิวส์ แล้วอย่างที่ผมบอกไปว่าวันนี้บาเยิร์นมิวนิกเจอใครครับเจอเรอัลมาดริดครับ โหดอยู่แล้ว เราก็เห็นอยู่แล้วนะครับว่าวินิซิอุสจูเนียร์โรดิโกจูดเบลลิงแฮมและนักเตะคนอื่นๆทำอะไรได้บ้างนะครับ ในการเล่นของพวกเขายอดเยี่ยม นี่คือทีมระดับโลกครับที่มีนักเตะโอ้โห ยิ่งวินิซิอุสกับโรดิโก้ แล้วก็จูดเบลลิงแฮมอ่ะวิ่งสลับวิ่งไขว้ไปมาผมถามว่าพวกเขามี pattern อะไรไหม ไม่ได้มีอะไรเลยครับไอ้จังหวะที่ลูกแรกที่เสียไปอย่างที่ผมบอกว่าวินิซิอุสถอยลงมาตรงกลางครับแล้วโทนี่โครสแทงทะลุช่องไปตรงว่างตรงนั้นนะ มันไม่ได้มีจังหวะสะดุดเลยนะ เออวินิซิอุสไม่ได้ออกตัวที่หลังจากที่โทนี่โครสแทงแล้วทะลุช่องไปแล้ว เฮ้ย ลูกหลุดนี่หว่าแล้วก็ค่อยวิ่ง ไม่ครับ เขาออกตัวสวนวิ่งสวนคิมมินแจไปเลย ผมรู้สึกว่าเขาเตรียมเขาเตรียมการเล่นแบบนี้มา ผมไม่รู้ว่าคนอื่นรู้สึกไหม แต่สำหรับผมอะผมรู้สึกว่าเรอัลมาดริดอะมีจังหวะซ้อมกันแบบนี้อยู่แล้ว แล้วเข้าใจกันดีอยู่แล้วว่าจะมีการเล่นลูกแบบนี้เกิดขึ้น โทนี่โครสไม่ได้งัดบอลยกบอลข้ามไปแต่แทงทะลุช่องไปทั้งน้ำหนักแล้วโอ้โหทุกอย่างมันพร้อมจริงๆ พื้นที่ตรงนั้นมันเลยมันเลยโล่งขนาดนั้น แล้วความเร็วของเวเนซุอุสครับ ยอดเยี่ยมจริงนะครับ วันนี้ก็ถือว่าผมว่าอืมเอ่อบาเยิร์นมิวนิกเสียหายไหมผมว่าก็ก็เสียหาย แต่ผมผมมองว่ามันก็ไม่ถึงขนาดโอ้โหตกรอบทันทีหรือเกมมันห่างแล้ววันที่จะไปเล่นกับเรอัลมาดริดอ่ะจะไม่มีแผนเพื่อไปเล่นกับเขา ผมว่ามันก็ไม่ใช่ ผมเลยมองว่าการตำหนิที่ทูเคิลออกมาพูดถึงคิมมินแจผมรู้สึกว่ามันมันไม่ได้ช่วยทำให้ทีมมันไปข้างหน้าครับ มันยิ่งบั่นทอนกันเองด้วยซ้ำแต่ถ้าจะไม่ใช้คิมมินแจอีกตลอดทั้งซีซั่นนี้อ่ะก็ก็ว่ากันไปครับสำหรับโทมัสทูเคิลนะครับ นั่นแหละครับก็เลยเป็นที่มาว่าวันนี้ผมผมก็เลยอยากจะพูดถึงคิมมินแจมากสักนิดนึงนะครับ เห็นใจสำหรับผมนะผมเห็นใจจะถามว่าถ้าพูดถึงเลยว่าตัวเขาต้องรับผิดชอบอะไรไหมผมว่าตัวเขารู้อยู่แล้วรู้ดีอยู่แล้วนะครับไอไอจังหวะสองจังหวะที่เขาที่มันมาความผิดพลาดมันอาจจะมาจากเขาแต่ผมผมว่ามันไม่ได้โอ้โหทั้งหมดหรอกนะผมว่ามันไม่ได้ทั้งหมด ผมว่าสุดท้ายแล้วฟุตบอลมันคือทีมครับทั้งทีมมันก็ต้องช่วยกัน นั่นเองเท่านั้นเองครับ คือมันอาจจะมีจังหวะแบบนี้เกิดขึ้นในเกม ผมว่าให้กำลังใจกัน แล้วก็มองไปที่นัดต่อไปที่จะไปเยือนซานที่ซานดิเอโกเบอร์นาบิวส์ดีกว่า ว่าจะเล่นกับเรอัลมาดริดยังไงนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของคู่นี้นะครับ ที่ผมอยากพูดถึงก็ส่วนเรอัลมาดริดก็ยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะยอดเยี่ยมจริงนะครับ ไม่ได้มีโอ้โหคือเรอัลมาดริดเป็นทีมหนึ่งอ่ะที่ผมมองว่าบอลถ้วยอ่ะเหมาะกับเขามาก เขาเป็นทีมหนึ่งที่เกมรับอ่ะยอดเยี่ยมมากครับ เขาซื้อเกมรับได้ดี นัดที่พวกเขาพบกับเอ่อแมนซิตี้อ่ะเกมรับของพวกเขาอ่ะเหนียวแน่นแค่ไหน คาวาฮาวอ่ะสุดยอดแค่ไหนครับ และเกมรุกอ่ะใช้กันอยู่ สองสาม คนก็สร้างประสิทธิภาพสร้างความปั่นป่วนให้คู่แข่งแบบ แบบแบบก็งงอ่ะไอ้จังหวะบอลจังหวะเดียว one touch ของพวกเขาอ่ะมันมันมันน่าสนใจมากแล้วแล้วที่สำคัญคืออะไรไหมครับ killer pass จากโทนี่โครสจากลูก้าโมดริชที่อาจจะลงมาสลับกันเล่นนะครับ ก็ยอดเยี่ยมมากแผนของอันเชลอตติผมว่ายอดเยี่ยมมากนะครับรอดูกันต่อไปนะครับสำหรับแฟนๆของบาเยิร์นมิวนิกผมว่ารอลุ้นไปนะครับว่าวันนั้นจะเกิดอะไรขึ้นเราเห็น performance นะครับฟอร์มของเลรอยซาเน่แล้ว วันที่เขาเล่นได้ด้วยความมั่นใจแล้วมีความพร้อมทางร่างกายอ่ะใครจะเอาเขาอยู่บ้าง ผมว่าน้อย ไอ้จังหวะที่เขาลากกระชากเข้าไปแล้วยิงซัดเต็มข้อทั้งมั่นใจทั้งความเร็วโอ้โหสภาพร่างกายยอดเยี่ยมมากจริง มูเซียล่าครับดูจังหวะที่เขายึกยักและลากเลื้อยไปจนโดนกระทั่งโดนเอ่อวาสเกต จิ้มนิดนึงแล้วล้มเป็นจุดโทษอ่ะ บาเยิร์นมิวนิกยังมีดีพอที่จะบุกไปเอาชนะเรอัลมาดริดได้ที่ซานดิเอโกมาเดบิวเชื่อผมเถอะมีคือแฟนๆอ่ะเชียร์ได้ครับส่วนเรอัลมาดริดยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับก็มันมันเป็นเกมที่สนุกกับทั้งคู่อ่ะนะครับไม่ว่าจะเป็นบาเยิร์นมิวนิกหรือเรอัลมาดริดเองก็ดีนะผมว่า ผมว่าโอกาสมันพอๆกันนะในก็ต้องไปรอดูในวันนั้นนะครับในนัดที่สองนะว่าจะเป็นยังไงกับคู่นี้นะครับและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ผมอยากพูดถึงคู่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับและตอนนี้สามารถกดสมัครสมาชิกเป็นกำลังใจให้กันได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับรวมไปถึงการกด Super Thanks ให้กันได้เช่นเดียวกันนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับและผิดพลาดประการใดผมขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ Enjoy นะครับ